หลังจากที่ James Bond ภาคล่าสุด No Time to Die เข้าฉายในสหรัฐเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็แน่นอนนะคะ ยืนหนึ่งคนเดียวเลยของหนังทำเงินในสหรัฐอเมริกาทันที รายได้เนี่ยมากถึง 56 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ต้องบอกว่านี่เป็นตัวเลขที่น่าผิดหวังพอดูค่ะ เพราะเดิมเนี่ยเคยประเมินกันว่าหนังจะทำเงิน 3 วันแรกได้ที่ 60-70 ล้านเหรียญ แม้รายได้เท่านี้ถือว่าไม่เลวเลยนะคะสำหรับหนังที่ออกฉายในยุคหลังโควิด -19 แต่ No Time to Die คุณผู้ชมทุนสร้างนะคะ ฟังดีๆ เขาใช้ไปมากกว่า 250 ล้านเหรียญ นี่ยังไม่นับงบการตลาดอีกกว่าร้อยล้านดอลลาร์นะคะ แล้วไหนจะมีดอกเบี้ยนับ 10 ล้านเหรียญสหรัฐอีกที่ผู้สร้างต้องแบกรับ เพราะว่าหนังถูกเลื่อนฉายมานาน 18 เดือนทำให้ทางผู้เชี่ยวชาญ Box Office ประเมินว่า No Time to Die ต้องทำรายได้ทั่วโลกอย่างน้อย 800 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราวๆ 27,000 บาทเนี่ยค่ะ ถึงจะคุ้มทุน อย่างไรก็ดีนะคะ รายได้ในสัปดาห์แรกก็ยังวัดอะไรมากไม่ได้ค่ะ เพราะกลุ่มแฟนหนังในแฟรนไชส์ James Bond คือคนที่อยู่ในวัยผู้ใหญ่ ซึ่งก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรในการออกมาดูหนังในสัปดาห์เปิดตัวอยู่แล้ว บวกกับคะแนนของ Cinema Score ของ No Time to Die นะคะ ก็การันตีคุณภาพไว้ในระดับ A ลบ เป็นสัญญาณที่ดีว่าหนังพยัคฆ์ร้าย 007 ภาคนี้ก็พอจะมีหวังอยู่ค่ะ ที่จะโกยเงินในสหรัฐกันแบบยาวๆ ไปดูแชมป์เก่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ Venom Let There Be Carnage ค่ะ ก็เพิ่งจะทุบสถิติเป็นหนังทำเงินสูงสุดในสัปดาห์แรก นับตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 ก็ทำรายได้นะคะ ร่วงลงมาถึง 64%อยู่ที่ 32 ล้านเหรียญสหรัฐ ขณะที่หนังซูเปอร์ฮีโร่ Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ค่ะ ก็รั้งตาราง Box Office ในอันดับที่ 4 ด้วยรายได้ 4.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
Escape his shadow.